แล้วเลไรจะต้องไปหาจากที่ไหนเนี่ย
นี่แม่ผีสาวสวยจะไปไหนจ๊ะ
สวยใช่ไหมเจ้าคะ ค่ะปกตินะเจ้าคะ ว่าแต่แม่นางไม้เคยเห็นผู้ชายที่มีรูปร่างท้วมแบบ อ้วนนะเจ้าค่ะ เคยเห็นไหมเจ้าคะ
ไม่เห็นเลยจ้ะ
ไม่เห็นเลยเหรอเจ้าคะ โอเคเจ้าค่ะ สงสัยจะต้องไปหาต่อ ไอ้หนุ่มอ้วนนี่ถ้าเลไลไม่เห็นแกของเส้นนะ เลไลไม่ยอมเหนื่อยขนาดนี้หรอก โห ใหญ่จัง น่าจะใช่ต้นนี้นี่แหละ เพราะว่าดูแก่สุดในป่าแล้วอะ
หล่อนว่าใครแก่ไม่ทราบ
อุ้ย แหมแหมแหมคุณพี่คนสวยเจ้าขา น้องเนี่ยต้องกราบขอขมาคุณพี่คนสวยด้วยนะเจ้าขาถ้าน้องใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องแล้วก็อาจจะทำให้คุณพี่เคืองใจอะเจ้าค่ะ แต่ว่าน้องมีเรื่องอยากจะขอให้คุณพี่ช่วยนะเจ้าค่ะ คือน้องอยากจะสอบถามว่าคุณพี่พอจะเห็นคนที่มีรูปร่าง ท้วมแบบ อ้วนนะเจ้าค่ะ หมายถึงผู้ชายเจ้าค่ะเคยเห็นไหมเจ้าคะ
อ๋อ เห็นสิ เจ้าหนุ่มผู้นั้น เดินไปทางชายป่าด้านโน้น ที่นั่นจะมีหมู่บ้าน ที่มีชนเผ่าใหม่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่
ขอบใจเจ้าค่ะงั้นเลไลไปแล้วบาย
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อน
เจ้าคะ
ข้าว่า เจ้าต้องรีบหน่อยนะ
ทำไมต้องรีบเหรอเจ้าคะ
ข้าเกรงว่าเจ้าหนุ่มนั่นจะไม่ปลอดภัย
ทำไมคุณพี่ถึงพูดอย่างนี้เหรอเจ้าคะ
มันไม่ใช่เรื่องของข้า ที่จะต้องมาตอบคำถามเจ้า
เหวี่ยงเก่ง ไม่ใช่ผีสาวคนสวยแหละ นี่มันผีแก่วัยทองชัดๆ
อย่านะจะพาพี่อายโยไปไหนปล่อยพี่อายโยเลย
ปล่อยฉันก่อนนะ ฉันขอคุยกับน้องก่อน ไม่มีอะไรหรอกนะนาเนอะ พี่แค่จะไปหาหัวหน้าหมู่บ้าน เดี๋ยวพี่รีบกลับมานะ
ไม่เอานานาจะไปด้วย
คนดีของพี่ เชื่อฟังพี่นะ เดี๋ยวพี่รีบกลับมานะ
พี่อายโยต้องกลับมาไวนะจ๊ะสัญญานะจ๊ะ
สัญญาจ้ะ เดี๋ยวพี่รีบกลับมานะ งั้น นาเนอะเข้าไปรอพี่ในบ้านก่อน แล้วก็ ห้ามออกมานะ
พี่อายโย กลับมาไวๆนะจ๊ะ พี่อายโย กลับมาไวๆนะจ๊ะ พี่อายโย กลับมาไวๆนะจ๊ะ
ทำไมไม่รับสายวะเนี่ย
เจอไหม
ไม่เจอเลยวะ ฉันหาอย่างละเอียดแล้วนะเว้ย ที่พักของเราหรือแม้ในห้องน้ำอ่ะก็ไม่มีเลย
ฉันก็โทรติดต่อหลายครั้งแล้วนะเว้ยก็ไม่ยอมรับสาย ฉันชักจะสังหรณ์ใจยังไงก็ไม่รู้แล้ววะ
เฮ้ย อย่าสังหรณ์ใจดิวะ ฉันรู้สึกไม่ดีเลยวะ
เอวะ เอวะใครทำเอวะแบบเนี้ย
ยาโย โอ้ย เอวาต้องขอโทษยาโยด้วยนะ ที่ต้องทำให้ยาโยเดือดร้อน
เอวะเขาทำอะไรผิด ทำไมต้องทำเขาขนาดนี้ด้วย
ทำไมยังไม่ผิด ผิดมากด้วย
ผิดอะไร ฉันไม่เข้าใจ เอวาเขาเป็นเพื่อนของฉันนะ
เจ้ากับมันอยู่กันจนดึกจนดื่น แล้วจะบอกว่าไม่มีอะไรกัน ใครเขาจะเชื่อ
ไม่จริง เขากับฉันเป็นเพื่อนกัน ฉันไม่มีวันทำอย่างนั้นเด็ดขาด
ผีประจำหมู่บ้านของเรา บอกให้ข้าปกป้องหมู่บ้านนี้ไว้ ข้าจึงจำเป็นต้องรักษากฎ เรือนขนไปเก็บไว้ในหมู่บ้านอย่าให้ใครเห็นนะ มีคนเห็นเรา ไปจับตัวมันมา
เฮ้ย ฉันรู้แล้วว่าเพราะอะไร เพราะเมื่อคืนฉันเห็นการขน
เอวะ เอวะ หัวหน้า ทำไมหัวหน้าต้องทำขนาดนี้ด้วย
โอ้โห ทำกันขนาดนี้เลยหรือ อย่างนี้เลยอะไรต้องไปรายงานให้คุณท่านรู้ก่อน
กฎก็ต้องเป็นกฎ เจ้าเองก็รู้กฎของเราดีไม่ใช่เหรอ ไม่มีใครสามารถละเมิดกฎคนเผ่าเราได้ ผู้ใดละเมิด ต้องโดนชำระบาป ไม่มีข้อยกเว้น
ไม่นะ หัวหน้าจะทำอย่างนั้นกับเพื่อนฉันไม่ได้
พวกเจ้า พายาโยกลับไปที่บ้านของนาง แล้วเฝ้าไว้อย่าให้หนีไปไหน เราจะเอานางออกไปเป็นพยานในการชำระบาปครั้งนี้ด้วย ไป
ไม่นะหัวหน้า เอวะ ไป เอวะ หัวหน้าอย่าทำเอวะเลยนะ ไป เอวะ เอวะ